เอา สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆดื่มกาแฟเช่นเคยนะครับก่อนไปทำงาน ไปกับหมาน้อยครับวันนี้ มาดิ มากวนนะ เวลาให้เข้ากล้องไปไหนมานี่มา นี่เลย อันนี้ ปิ้งมา นี่ เนี่ยไปเฝ้าอะไรอยู่นั่น เดี๋ยวมา เวลาให้มาไม่มานะครับเวลาไม่ให้มานี่ กวนดีเหลือเกิน ใช่ไหมฮะ หมาน้อยเอ้ยหมาน้อย กินอะไรกันอีก ไม่มานะครับ เวลาอย่างนี้ไม่มา ได้ของเล่นกันแล้วไม่สนใจเราแล้ว
นี่ดิที่ไหน
เฮ้ย ไปกันแล้วนะครับหมา
เอาไปฉายมันเห็นใจ
มาอย่าง โอ้ยเบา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 เขาเอาของมาคืนเขาเอาของมาคืน มา
อันแม่ยายเอาหัวยาให้หลานในยวงนั่น วงหลานนั่งน่ะมันตกลงหันล่ะ
แขกมาเอาของมาคืนนะครับยืมไปใช้ไปนี่
นี่
ชายน้อย พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว มาปิ้งปิ้งพอแล้วปิ้ง ปิ้งพอแล้ว ยืนสงบนิ่งแล้วว่าจะออกอะไร ไม่มากันดอกขี้เหล็ก
มันโดนได้มาเนี่ยบ่
ถึงไม่กัดแต่ก็น่ากลัวนะเขาบอก หมามันยังเล็กอยู่นะครับยังไม่ถึงปี เรียบร้อยไปกล้องกู ผมเลยตำกล่อง ปิ้งพอ ห้ามไม่ฟังแล้วครับเพื่อนๆ ปิ้งปิ้งมา
ติ๊ก
ปิ้งมานี่มา ปิ้งอ้าว
เอามาตกลงหันละ บอกว่าตกลงข้างทั้งหลังวังหลานนั่ง กินเหล้านั่นเออ
ส่งกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆ ทุกปัญหามีทางออก ทุกเรื่องแย่ เออ ยุงก็เยอะจริง <laughs> เอาใหม่นะครับ ทักทายส่งกำลังใจเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆ ทุกปัญหามีทางแก้ ทุกเรื่องแย่มีทางออกสู้ๆนะครับ